คือจิตต้องทำงานนะ กรรมฐานคืองานของจิตก็ต้องทำ หลวงพ่อท่านให้สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญไง เห็นใคร ก็บันทึกไปพิจารณาไปนั่นนะเฮ้ทำไมต้องโน่นนี่นั่น มันเป็นเพราะเหตุอะไรพิจารณาใช่ไหมหรือไม่ก็แผ่เห็นคนป่วยก็แผ่ แล้วก็สวด แล้วก็ภาวนาแล้วก็แผ่ ทุกครั้ง ที่ทำก็ต้องนึกถึงท่านนะ นึกถึงหลวงพ่อนึกถึงจักรพรรดิ เพราะถ้าเราไม่นึกเนี่ย มันไม่มีความรู้มันช้า เพราะกลัวเราจะคิดออกเนี่ยมันช้า แต่เราคิดถึงท่านเนี่ยมันมีอยู่แล้วไง เพียงแต่เราจ่อ ไปตรงนั้น พลังงานท่านที่บันทึกไว้เราก็จะมีความรู้สึก ต่อไปด้วยไงรู้ไปด้วยไง เข้าใจไหม
ครับ
ท่านถึงบอกว่าข้าครึ่งหนึ่งเองครึ่งหนึ่งไง แต่เองต้องทำ ถ้าไม่ทำข้าจะช่วยเองได้ไหมล่ะ แต่เองไม่นึกถึงข้าไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาไม่ แผ่เมตตาไม่อะไรเนี่ยข้าจะช่วยเองได้ไหมบอกไม่ได้ เองมัวจะไปโน่นนะรูปรสกลิ่นเสียง ประจำเลย ไม่ได้มานั่งไม่ได้นึกถึงข้าไม่ได้พิจารณาอะไรมันก็ไม่ได้อะไรหรอก มันก็ไปทางโลก นี่ชัดเจนเนี่ยวันนี้อธิบายชัดเจนมากแล้วเนี่ย บันทึกไว้เลย ทำไมต้องพิจารณาทำไมต้องสวดมนต์ทำไมต้องแผ่เมตตา ทำไมต้องนึกถึงปู่หลวงปู่หลวงพ่อทำไมต้องนึกถึงจักรพรรดิทำไมต้องนึกถึงพระ นั่นเป็นกระแสเดียวกันนะ วนเวียนวนเวียน ศีลสมาธิและปัญญามันอยู่ตรงนี้ อยู่ที่เนี้ยอยู่ที่หลวงพ่อเนี่ยอยู่ที่ จักรพรรดิอยู่ที่พรหมวิหารอยู่ที่การพิจารณามันอยู่ที่พระอยู่ที่ไตรสรณคมแล้วก็อยู่ที่เรา อยู่ที่เราไง เราทำมันก็ไปตามคลื่นนะ ไปด้วยกัน บางคนถามบอกเอามัวแต่สวดมนต์อยู่แล้วเมื่อไหร่จะคิดออก <laughs> ท่านบอกเองไม่มีตาหรือไงท่านบอก เองจะสวดได้ตลอดเวลาเหรอ เองเลิกสวดเองตายเองก็เห็นเองก็พิจารณาไปสิแผ่ไปสิ คลื่นของข้าเขามีอยู่แล้วท่านบอกนึกถึงข้าก็แผ่ไป ความรู้มันก็จะย้อนกลับมาที่เองนั่นแหละ ไม่ยากตรงไหนเลยท่านบอก มันยาก ถ้าเองไม่ทำ มันง่ายถ้าเองทำบ่อยๆใช่ไหมล่ะ นี่ชัดเจนนะใครที่ฟังอยู่ในถ้ำหรือสาขาทั้งหลาย จะตะบี้ตะบันสวดมาตั้งหลายสิบปียังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย สมควรจะออกไปทำหากินได้แล้วล่ะ <laughs> เก็บไว้คนแก่เขานะ ถ้าแก่แล้วอย่าเพิ่งไป อ้าวก็ถูกแล้วฝึกก่อนนะ แก่แล้วเนี่ย จะเปลี่ยนร่างเมื่อไหร่ไม่รู้เลย อ้าวมีอะไรถามตุ๊
ทั้งหมดที่หลวงตาว่านี่คือการทำจิตให้เป็นบุญใช่ไหมครับ
ใช่ ศีลสมาธิปัญญาอะไรตุ๊ แต่ไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกมานานแล้วล่ะแต่จริงๆไปด้วยกันนั่นแหละ
บางคนบอกชอบฝึกปัญญาก่อนหรือฝึกสมาธิก่อนไม่ต้องเถียงกัน
ไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ห่างกันไม่ได้หรอกเป็นลูกโซ่ บารมี10เหมือนกัน ตั้งแต่ทานยันอุเบกขานะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ไปด้วยกันหมดละ ขอใจทำหรือเปล่าวะนะ
ครับ หลวงตาครับอันนี้เขาถามว่า อยากอธิษฐานบวชในต้องอธิษฐานถือศีลกี่ข้อครับ
ไม่มีศีล คนบวชในไม่มีศีลไม่สนใจเรื่องศีล สนใจคือข้าพเจ้าเป็นพระอย่างเดียวเลย เวลาสวดมนต์ก็เป็นพระเวลากินข้าวอาบน้ำเป็นพระเวลาพิจารณาก็เป็นพระ นึกถึงหลวงพ่อนึกถึงจักรพรรดินึกถึงเราว่าเป็นพระผู้หญิงก็บวชได้ผู้ชายก็บวชได้เด็กก็บวชได้หมดละ ทุกเพศทุกวัย ไม่ต้องไปสนใจวินัยศีลเสริญอะไรไม่สนใจสนใจอย่างเดียวคือข้าพเจ้าคือพระ คือโกนเหนือคือห่มผ้าเหลือง นึกบ่อยๆนานนั่นน่ะไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ไม่รู้ จนว่าฝันตัวเองเป็นพระ เริ่มฝันตัวเองเป็นพระเริ่มพูดเป็นพระแล้ว การกระทำคำพูดเริ่มเป็นพระแล้ว เขาเรียกว่าหลวงพ่อท่านว่าใน บวชในมันจะออกข้างนอก นั่นน่ะผลมันจะได้คือข้างนอก ผลจะได้รู้เลยถ้าตู้เนี้ย บวชข้างนอก ถ้าตู้อีเละเทะทะไปนะมันก็นอกมันอยู่นอกนะไม่เข้าข้างใน มันก็อยู่งั้นนะ ถ้านอกเข้าใน ถ้าในก็ต้องออกนอก ใช่ไหมล่ะ
อันไหนยากง่ายกว่ากันครับหลวงตา
เหมือนกันเลย อันยากง่ายเหมือนกันท่านบอก ยากก็อยู่ในง่ายง่ายก็อยู่ในยาก คนบอกยากนะ เขาบอกว่ามันง่ายเพราะเขาผ่านมาแล้วไง ใช่ไหมล่ะ ง่ายเขาบอกเขาผ่านมาแล้วไง ถ้าคนบอกยากเนี่ย มันก็ยากนะมันไม่ทำ ถ้ามันบอกว่าง่ายมันก็ทำไปเรื่อยๆง่ายในยากไง พูดง่ายหรือพูดยากนะ <laughs> งง ไปพิจารณาวันคืนนี้ กายหน้าผากพิจารณาเอา ถ้าเอามือกายไม่พอก็เอาเท้ามากาย อ้าวมันพิจารณาไง
ครับหลวงตาครับ การปล่อยวางหรือการวางอุเบกขาครับเวลามีคนมากลั่นแกล้งเราหรือว่าเอาเปรียบเราครับพอเราทำตัวนิ่งเฉยแล้วเขาก็ยิ่งมากระทำเรามากขึ้นมากขึ้นนะครับ แบบนี้จะทำยังไงครับ
ไม่ยากหรอกฮะภพภูมิแถวนี้จะเอาบุญหรือเปล่า ใครก็ตามที่มีเจตนาร้ายกับข้า ข้าพเจ้าขอมีอันเป็นไป ถ้าจะเอาจริงๆก็ อ้าวก็ถูกแล้ว เราไม่ทำใครนะ ยุงเหมือนกันยุงยานะยุง เห็นไหมยานะ <laughs> ต่างคนต่างอยู่นะถ้ากัดแล้วตายนะว่างั้นประมาณนั้นแหละ เราไม่ทำใครเราไม่ทำใคร แต่อย่ามาทำเราก็แล้วกัน ประมาณนั้นแหละ
ครับ อาการกึ่งหลับกึ่งตื่นขณะสวดนะครับหลวงตาแต่ว่าบางทีปากก็ยังขยับอยู่เหมือนมือก็ยังรู้สึกอยู่ครับแบบนี้ถือว่าเป็นปกติไหมครับ
ปกติ จิตครึ่งหลับครึ่งตื่นคือจิตสัมพันธ์ในโลกของวิญญาณ วิญญาณอยู่ตรงนั้นแหละครึ่งหลับครึ่งตื่นนั่นแหละ จะว่าหลับก็ไม่ใช่จะว่าตื่นก็ไม่ใช่นั่นแหละ มันเคิมเคิม เหมือนเรานอนน่ะเราไม่รู้เราหลับเมื่อไรหรอก แต่ถ้าเราเคิมเคิมนะมันจะ ฝัน หรือไม่ก็จะหลับหรือจะนิ่งสองอย่าง จิตมันจะไปถ้านิ่งถ้าไม่ฝันแสดงว่าพัก จิตมันพักถ้าฝันบันทึกแสดงว่าจิตบันทึกนะ บันทึกในความฝันทีนี้การบันทึกเนี่ยท่านบอกถ้าจิตเราอยู่กับพระเนี่ยมันจะไปบันทึกบุญ ในความฝัน ถ้าไปย้อนอดีตนะส่วนใหญ่มันจะย้อนอดีตนะ เนี่ย นอนเนี่ยย้อนอดีตมั่งไปต่อยกันมั่งไปแทงกันมั่งไปด่ากันมั่งประมาณนั้นอ่ะ ไปเพลิดเพลินมั่งเนี่ยนะอดีต ที่บันทึกไว้ มันจะชัด ถ้าเป็นอนาคตที่เราคิดไว้เนี่ยมันจะไม่ชัด คิดไว้จะก็ฝันเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ฝันบางคนฝันถึงอดีตอนาคตก็มี ใช่
ครับ หลวงตาครับคนใกล้ตัวครับรู้สึกเหนื่อยท้อแท้ไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิต เราจะช่วยเขาให้กำลังใจเขาได้ยังไงบ้างครับ
โอ
ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
้ต้องเข้าใจนะบอกโอ้คนเรานี้เกิดมาตายบอกเขาเลย ตายทุกคน แล้วโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ว่าตามความเป็นจริงอธิบายความเป็นจริงเลย บอกโลกนี้ไม่ใช่ของใคร ของมนุษย์และสัตว์วิญญาณทุกคน พระพุทธเจ้าก็เกิดมนุษย์พระปัจเจกพระอรหันต์เราก็เกิดในมนุษย์เนี่ยเพราะนั้นมนุษย์เป็นของใคร เรามีสิทธิ์ในโลกนี้ แต่เราต้องตายเพราะนั้น เราไปท้อแท้ในชีวิตไม่ได้ เพราะเราต้องตาย อารมณ์ไม่ดีแม้แต่นิดหนึ่งอย่าไปคบท่านบอกเพราะมันจะเกิดความเคยชิน ให้มาฝึกกรรมฐาน ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ในโลกนะต่อให้มันใหญ่ยังไงมันก็ไม่ใหญ่ตลอดไว้หรอก เราฝึกไว้เนี่ยนายก็กูก็ใหญ่มั่งละ ชักชาติก็ยังดีใช่ไหมล่ะ หรือไม่ก็ต่อไปเรื่อยๆใหญ่ไปเรื่อยๆนะ แต่หลวงพ่อท่านบอกถ้าเองฝึกเองใหญ่ไปเรื่อยๆแล้ว เองเป็นนักบวชเองก็ใหญ่อะ เองเป็นฤาษีเองก็ใหญ่อะ เองเป็นฆราวาสเองก็พอใหญ่มั่งละประมาณใหญ่จากน้อยนะ ไม่ใช่เองจะใหญ่เลย <laughs> จากน้อยไปเรื่อยๆ ก็เกิดตายตายอยู่แล้วไงตุ๊
ครับ คือถ้าไม่อยากเสียชาติเกิดต้องทำกรรมฐานใช่ไหมครับ
นี่แหละที่เขาบอกเสียชาติเกิดนะมันต้องทำเวลาตายเราจะรู้นะ เสียดายนะบอกก่อนแต่มันไม่ได้แล้ว ไม่ได้เลยฮะ
คือตอนเปลี่ยนร่างเราจะรู้ใช่ไหมครับอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป
รู้เลยจริงทำอะไรไว้ที่ไหนในโลกนี้รู้เลยเพราะมันมีธาตุ แม้แต่ด่าใครไว้ยังรู้เลย จริง
ครับ หลวงตาครับการที่เราเป็นต้นเหตุสร้างความรบกวนหรือการเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับเช่นพูดคุยเสียงดังหรือว่าปิดประตูเสียงดังขณะที่คนอื่นเขากำลังสวดมนต์ครับแบบนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแบบนี้จะเป็นกรรมไหมครับ
ตั้งไม่ตั้ง ตั้งไม่ตั้งก็โดนรบกวนนะตอนกำลังเพลินๆทางโลก ก็โดนรบกวน
อ๋อ
ปฏิบัติธรรมก็โดนรบกวน เหมือนตัวกำลังจีบสาวอยู่ดีกำลังถึงจะนี่มีคนมารบกวนละ ประมาณนั้นแหละ
อืม
กำลังสวดมนต์มันๆน่ะมีคนรบกวนละ
อืม
มันเป็นกรรมไง มันมีลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่องค์
ครับ
คนหนึ่งตอนนี้ไม่เจอกันนานแล้ว ตอนนี้เขาเข้าวัดนะ โอ้โหแฟนมันไม่ให้เข้า กีจุงนั้นนะเก่งกีทั้งกัน ใช่ไหม ไปย้อนอดีตนะมันนะเป็นตัว
กันแฟน
ใช่ ไม่เข้าวัด มันเป็นกรรมไง กรรมไม่ใช่ธรรมดา ถ้าเราเข้าใจจริงๆแม้ติดนิดแกยังส่งผลเลย นิดเดียวส่งผลนะบอกก่อน เพราะนั้นเราโชคดีนะ เรามาเสวยบุญกัน เราก็มาบันทึกบุญนอนยิ้มอย่างเดียวใครจะว่าอะไรก็ยิ้มไปนะโมพุทธายะยิ้มเนี่ยเราก็ได้บุญแหละเพราะว่าเรายิ้มทีแล้วธาตุขันธ์มันก็ปกติ ใช่ไหมเราโกรธทีธาตุขันธ์มันก็ไม่ปกติ เราหงุดหงิดมันก็ไม่ปกติแต่ถ้าเรายิ้มมันปกติยิ้มไปด้วยสวดไปด้วยยิ่งปกติหนักเข้าไป อย่าให้ใครเห็นกันแล้วกันนะ <laughs> เอาอยู่ในกุฏิอยู่ในเต็นท์ใครจะเห็นนะยิ้มยิ้มคนเดียวไง นะโมพุทธายะ <laughs> เอาก็ถูกแล้ว อยากให้ธาตุปกติไหมล่ะ
ครับ
อย่างที่หลวงตาว่าเนี่ยปกติแน่นอนเลยฮะ อายุใช้งานแน่นอนเลยฮะ ยาวด้วย
อย่างเราเจอหน้าใครแล้วเรายิ้มให้ทุกคนเลยอย่างนี้เราจะได้บุญไหมครับหลวงตา
โอ้โหนี่คือ ให้โดยไม่ได้หวังอะไรเลยนะตัว ยิ้มให้จิ้งจกตุ๊กแกอะไรยิ้มให้เถอะ ยิ่งคนชอบคุยมากเนี่ย คุยกับสัตว์ บ่อยๆคุยกับจิ้งจกมาทุกคุณจิ้งจกวันนี้อย่าไปทำบาปนะจ๊ะอะไรประมาณนั้น คุยกับมันได้นะ เพราะมันไม่มีขึ้นกับ <laughs> ถ้าคุยกับคนเนี่ยถ้าคุยดีก็ไม่เป็นไรคุยไม่ดีก็เครื่องละ เห็นไหมที่ทำมีเยอะ อยู่กันยันดีๆสัก 2-3 วันพอนานๆเขาเอ้าทำไมแยกกันล่ะ มันว่าหนูมันโน่นนี่นั่นเอาโน่นเครื่องกันอีกแล้ว ประมาณนั้นนะมันมีแรงกระทบ แต่คุยกับสัตว์ไม่มีฮะ ด่ามันมันก็ไม่ว่าอะไร ใช่ไหม
ครับ หลวงตาครับ บทสวดพระมหาจักรพรรดินะครับเหมือนหรือว่าแตกต่างจากบทสวดอื่นอย่างไรครับ
ไม่ต่างกันหรอก มันโยงกันได้ ถ้าเป็นเกี่ยวข้องกับไตรสรณาคมมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โยงไปที่ไหนก็ได้ หลวงพ่อท่านโยงได้ท่านบอกถ้าเองเป็นเองโยงไปไหนก็ได้เหมือนสมาธินะ ฐานของจิตนั่นนะว่าอยู่ทั่วร่างกายเอง เองจะไปตรงหัวก็ได้ ตรงหน้าผากก็ได้ ตรง ลมหายใจก็ได้ตรงสะดือก็ได้ตรงเท้าเองก็ได้ถ้าเองชำนาญแล้ว เพราะเวลาตอนเองเกิดน่ะมันเกิดพร้อมกันนะ เพราะฉะนั้นบทสวดเนี่ยมันมาจากไหนต้นต่อ ไตรสรณาคมมาจากคลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มาจากโพธิสัตว์ ใช่ไหมล่ะ โพธิสัตว์คือผู้ที่ปรารถนาเป็นพุทธะ เพราะนั้นไม่ต้องไปเถียงกันละบทไหนดีไม่ดีโยงได้กันหมด ถ้าเองไม่ฉลาดเองก็โยงไม่เป็น ถ้าเองฉลาดน้อย <laughs> เองหัดฉลาดมั่งท่านบอก มันจะไปเถียงกันแล้วโอ้ยบทนี้ดีบทโน้นดี มันดีทุกบทแหละเองสวดมันโยงได้ไปหมดแหละ ยกเว้น บทไหนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างบารมี ของพุทธะหรือบท อาคมที่เขาสวด ที่มันไม่มีอะไรประมาณเนี้ยแบบพระหุงเนี่ย พระหุงมันเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าที่สร้างบารมีเมตตามั่งอะไรวิริยะอะไรประมาณนั้นนั่นนะ นึกออกไหม
ครับ
ถ้าเป็นศีลบัญชรก็เกี่ยวกับข้องกับพระอรหันต์เกี่ยวกับพระพุทธเจ้า ทำโน่นทำนี่ประมาณนี้ถ้าเป็นบทที่มี ทั่วๆไปเหมือนกัน
แล้วทำไมบทสวดจักรพรรดิครับหลวงตาถึงช่วยให้เราสัมผัสในโลกของวิญญาณได้เร็ว
มันเป็นบารมีรวมของหลวงปู่ก็รวมจักรพรรดิรวมไตรสรณาคม
ครับ
ซึ่งมันยังอยู่ไงตุ
พลังงานเยอะ
ยังอยู่จักรพรรดิไม่ใช่ของใครไง พระเจ้าองค์ปัจจุบันถ้าเป็นจักรพรรดิแล้วท่านก็ต้องเกิดอยู่ไง แล้วพลังงานยังอยู่ไง จักรก็เทวดารักษาอยู่จักรคือพี่คุดนี่อยู่เมืองคุดเนี่ย พวกแก้วแหวนเงินทองอะไรเมืองนาคอยู่ นะเขาดูแลอยู่มันเป็นของผู้ที่มีบุญที่จะต้องผ่านไปผ่านมาเหมือนตู้น่ะแล้วถ้าไม่สึกเนี่ย มันก็ชิน ชาติหน้าก็จางไปลืมไปเรื่อยๆนะ ได้เกิดเป็นครุฑก็ได้ ได้เกิดเป็นจักรพรรดิในอนาคต ตำแหน่งก็เวียนไปเรื่อยๆไม่มีของใครไง เราก็จะเกิดเป็นยักษ์มั่งครุฑมั่งนาคมั่งนะ ส่วนใหญ่จะเป็นหัวหน้า แม้แต่พระแม่ธรณีเราต้องเกิดไปศึกษาพลังงาน
ครับ
หัวหน้าเขาเนี่ยโดยตำแหน่งเข้าใจไหม
ครับ
ขนาดเราไม่รู้เรื่องอะไรเราพอเข้ากับตำแหน่งเขาเนี่ยเราจะรู้หมดอะ
มันขึ้นมันอยู่แล้ว
มันคลื่นของตำแหน่ง อันนี้ยังไม่อธิบายละเอียดเพราะว่า อาจจะเข้าใจยากหน่อย เข้าใจยาก
ครับ
เพราะเรื่องของโพธิสัตว์เนี่ยมันจะเข้าใจยาก ต้องไปฝึกต้องไปเรียนค่อยๆเรียนถึงจะรู้ไปเรื่อยๆ
ครับหลวงตาครับ เขาถามว่าเรื่องทางโลกครับเราเรียนทางโลกครับเราเรียนเพื่อหาทรัพย์แต่ว่าเราเรียนทางธรรมเราเรียนเพื่ออะไรครับ
ฝึกการเวียนว่ายตายเกิด ฝึกเป็นใหญ่ในแผ่นดินทุกภพทุกชาติ ฝึกเป็นประโยชน์กับตัวเองเปิดประโยชน์กับในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต เป็นผู้นำที่ดีที่สุด เข้าใจไหม ตูอย่าลืมว่าหลวงพ่อท่านบอก ยุคไหนนี่โพธิสัตว์ที่ปกครองยุคนั้นจะ ปกติ ถ้าจะยาวด้วยทั้งหมดเรื่องราวจะน้อย <laughs> ท่านปกครองโดยธรรม ประมาณนั้นนะถ้ายุคไหนเป็นโพธิสัตว์ปกครองจะอยู่นานหน่อย ถ้ายุคไหนไม่ใช่โพธิสัตว์ก็สั้นหน่อย ในโลกเนี่ยเหมือนกัน ย้อนดูอดีตเถอะ อดีตคือปัจจุบัน ถ้าเราพิจารณาออกเราจะรู้เลย ไม่อธิบาย มากอธิบายพอเข้าใจอธิบายเฉพาะคนที่เข้าใจอะ คนไม่เข้าใจก็ พิจารณาเอากันแล้วกัน <laughs> เหมือนกับวัดเนี่ยนะท่านบอก วัดไหนที่เป็นวัดโพธิสัตว์นะ ถ้าท่านเสียแล้วเนี่ยวัดนั้นยังมีธูปเทียนอยู่ ยังมีคนเข้าเต็มเลย ไม่หยุด แต่วัดไหนเป็นวัดพระอรหันต์ตัด ภพชาติแล้วเนี่ยนะ ถ้าองค์ต่อมาไม่ปฏิบัติตามนะ ไม่มีใคร สังเกตดูทั่วไปสังเกตได้เลย ถ้าเป็นวัดโพธิสัตว์เนี่ยโอ้โห วัดสแกเนี่ยท่านบอกว่าถ้าข้าเสียเนี่ยนะโอ้โหคนเยอะเลย เนี่ยที่ที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็รื้อไปเป็นสร้างพระหมดแล้วท่านว่า ในอนาคตนะคอยดูนะ แน่นอนโดนรื้อแน่นอนเพราะมันเก่าแล้ว มันเอาไม่ก็ เอาไปสร้างพระดีกว่าใช่ไหม ประมาณนี้แหละ มันจะคนมันจะเข้าไป
ครับ ลูกมีอาการป่วยทางจิตครับหลวงตาทำร้ายพ่อแม่แล้วก็ไม่นับถือศาสนาเราสามารถแอบเอาลูกแก้วไปทำน้ำมนต์ให้เขาดื่มจะพอช่วยเขาได้ไหมครับ
ได้อยู่นะมันเป็นอดีตนะ
อย่างอาการป่วยทางจิตอันนี้เป็นกรรมปัจจุบันหรือว่ามาจากอดีตครับหลวงตา
มาจากอดีต
แล้วเขาทำร้ายพ่อแม่แบบนี้ถือว่าเป็นกรรมด้วยไหมครับ
พ่อแม่ก็เป็นเกี่ยวข้องกับเขามานั่นแหละ ก็เคยทำกับเขาไว้นั่นแหละ ทำกันไปทำกันมานั่นแหละ
ครับ ในศาสตร์หลวงปู่ครับการทรงอารมณ์ให้ดีมีความสำคัญอย่างไรครับหลวงตา
บุญผ่านตลอด <laughs> อารมณ์ดีอะตุ
ครับ
เนี่ย ท่านว่าอารมณ์ไม่ดีต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้ดีเพราะเสียดายบุญที่ทำบุญที่เราทำ ตั้งแต่อดีตชาติโน้น ถึงปัจจุบันชาติเนี่ยตั้งแต่เด็กมานะทำอะไรไว้นะ มันก็เป็นบุญไงมันเป็นแสงสว่างนะเรามีรูปมีนามเนี่ยบันทึกบุญนะ ถ้าตู้อารมณ์เสียเนี่ยบุญมันยังเข้าไหมไม่เข้ามันก็บันทึกอารมณ์เสียเข้าไปไงนั่นคือกรรม นั่นคือกรรมการบันทึกกรรม ดีและไม่ดี เหมือนเราคิดดีอ่ะ ไอ้ที่ไม่ดีมันไปไหน ไม่ได้ไปไหนอยู่ นั่นน่ะคือการบันทึก ท่านบอกท่านเสียดาย ถ้าเองทำบุญไว้ในเด็กมันเนี่ยถ้าเองอารมณ์เสียนะหงุดหงิดเนี่ยไม่เข้าหรอก ความสว่างเวลานั่งท่านถึงบอกไอ้ดูเนี่ย นั่งเนี่ยบุญมันทำอะไรมา เนี่ยเรานะโมพุทธายะไม่ใช่จักรพรรดิอย่างเดียวไม่ใช่หลวงปู่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยบุญเราก็มาด้วย เข้าใจนะ
ครับ
เองบันทึกได้ กี่ปีล่ะตลอดชีวิตแค่นั้นเอง พอเปลี่ยนร่างแล้วไม่ได้แล้วมันจะก่อกลับแล้ว สวยกรรมแล้ว ทั้งดีและไม่ดีแล้ว ออกไปในกอเลยกอกลับนะ ส่วนกอกลับเนี่ยมันเป็นอารมณ์สุดท้ายที่ออก ตอนนั้นถ้าเป็นคนที่เขาฝึกเนี่ยเขาจะเกิดใหม่เลย เขาท้องพับเลย บุญที่ทำในชาติก็ยังอยู่ไม่ได้ไปเสวยไหนใช่ไหมแล้วก็มาทำต่อ ที่ท่านอธิบายว่าถ้าเกิดทำตายเกิดทำตายลักษณะนั้นนะจริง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 ไว้ เองก็จะเป็นเหมือนข้าถ้าเองทำ ในอนาคต ถ้าเองไม่ทำเองจะชินไหม ไม่ชิน <laughs> เองชินทางโลกเองก็ไปทางโลกแหละ เองชินเรื่องธรรมะเองก็มาในธรรมะ แน่นอนเลยฮะ พลังงาน มันก็เอื้อกันอยู่แล้ว พวกเดียวกัน ใช่ไหมอย่างตุปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เป็นพุทธอนาคตเป็นกระแสเดียวกับท่านเนี่ยเอื้อกันไหมเอื้อ ใช่ ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิด
อย่างที่บางคนเขาไม่กล้าอธิษฐานใหญ่ๆครับหลวงตาเขาบอกว่าเขากลัวกำลังเขาไม่ถึง
กำลังมาจากไหนอ่ะการกระทำ
จากเรา
สร้างบ้านไม่ใช่สร้างวันเดียว
ครับ
สร้างกำลังไม่สร้างวันเดียวชาติเดียวได้ยังไงเล่า ถ้าโมคิดอยู่งั้นอ่ะเมื่อไหร่จะได้เป็น ก็ท่านมาจากไหนก็มาจากคนเนี่ย อธิบายอยู่แล้วพ่อคนเนี่ยมีสิทธิ์ทุกคน แล้วโลกเนี่ยไม่ใช่ของใคร ท่านก็ไม่ได้เอาอะไรไปเลยใช่ไหมแต่สรู้แล้วท่านก็ยังอยู่ในโลกเนี่ยนะพลังงานที่จะนะแต่ถ้าไม่เกิดแล้วอ่ะแต่เราเนี่ยยังต้องเกิดเกิดแต่ตายอยู่เนี่ย ไม่ต้องคิดยากเลยท่านบอก มันต้องคิดน้อยใจเลย คิดอย่างเดียวว่ากูเป็นพุทธเจ้าก็ได้ในอนาคตถ้ากูฝึก ใช่ไหมล่ะ กูมีสิทธิ์ในโลกนี่เอา ใช่ไหม
อย่างน้อยอธิษฐานไปก่อนเกาะกระแสไปก่อนก็ยังดีใช่ไหมครับ
แน่นอน อย่างน้อยๆการเวียนว่ายตายเกิดเราจะเข้าใจมั่งละ เวลามีทุกข์เราก็จะมีพวก คอยแนะนำในการบรรเทาทุกข์โอ้กระแสเดียวกันไง พอมีสุขท่านก็สะกิดเอ้ยอย่าไปสุขมากนะเว้ยตายนะแล้วเกิดนะ ก็เรามีพวกไง เพราะนั้นเวลาไปไหนก็ไปแผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญไปเนี่ย เอาแค่ชาตินี้ท่านบอกเองฝึกไปเนี่ยสี่อย่างที่ข้าว่าเนี่ย <laughs> ยังไงเองก็รวย <laughs> เองก็จะรวย รวยจริงๆทุก รวยระเบิดเถิดเทิงเลย รวยบุญนะไม่ใช่รวยอะไร อ้าวก็มาบันทึกบุญก็ต้องรวยบุญดิ อย่างอื่นมันเอาไปที่ใดได้ที่ไหนอ่ะ เอาบุญไปดีกว่า มันจะได้ชินไง จะหมดเวลาอีกแล้วนะ จะอยู่อย่างงามอีกงานแล้วนะอยู่เป็นเดือนเลยไหม ฮะ ไม่จริง ไม่จริงทำไมจะไม่จริง
เดือนละครั้ง
อย่างน้อยๆก็เดือนละวันเนี่ยนะ